กลับมาอีกแล้วค่ะ โปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสปาเท้านางซินนะ ก่อนหน้านั้นน้องมดลงไปแปะตะกร้านะคะ
คะ
ก็คือหมดไวมาก ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ
มาก
เจอตะกร้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รีบกดเลยจำนวนจำกัดด้วยค่ะ
มีค่ะ
ไม่เคยลดมาก่อนเลยนะคะ ลดเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นพี่ท่านไหนนะคะ
พี่
ที่ส้นเท้าแตกส้นเท้าด้านนะคะ น้องมดแนะนำสปาเท้านางซินตัวนี้เลย วิธีการสปาเท้านะคะ
ค่ะ
ง่ายมากเลยค่ะ ใส่ถุงมือนะคะ เทน้ำยาลงบนสำลีแล้วก็แปะไปที่ส้นเท้าแตกกันได้เลย ไม่ว่าจะแตกน้อยแตกมากแค่ไหนนะคะ
เลย
สปาเท้านางซินตัวนี้ก็คือเอาอยู่เลยค่ะ น้องมดเองนะคะ
ค่ะ
ก็สปาเท้าให้กับลุงป้าน้าอาแถวบ้านนะคะ หมดไปเยอะมากๆทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
มาก
ว่าเท้าดีขึ้นสุดๆเลยค่ะ อย่างเช่นคุณลุงท่านนี้นะคะ
ค่ะ
น้องมดก็เคยสปาเท้าให้แล้วครั้งหนึ่งแตกเท้าด้านลงน้อยมากๆเลยค่ะ
เท้า
เท้าคนเรานะคะ ก็สามารถกลับมาแตกกลับมาด้านได้อีกใช้สปาเท้านางซินตัวนี้นะคะ
ก็
ขัดทุกๆ สองถึงสาม เดือนได้เลยค่ะน้ำยาสปาเท้าตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่แสบไม่คันเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีแผลนะคะ น้องมดแนะนำให้รอให้แผลหายก่อนแล้วค่อยใช้
นี่ใช้
น้องมดแปะทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ขัดนิดเดียวค่ะ รอยแตกก็จางหายไปเลยส้นเท้าแตกส้นเท้าด้านนะคะ
ใคร
น้องมดแนะนำให้ลองเปิดใจใช้สปาเท้านางซินตัวนี้ดูได้เลย ลองไปดูรีวิวได้นะคะ
ค่ะ
คนรีวิวเยอะกันมากๆตอนนี้ลด
และ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ทุกคนรีบกดกันเลยค่ะ นี่ยังเจอตะกร้าอยู่นะหลังสปาเสร็จนะคะ
หลัง
ก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยมดก็จะใช้ครีมบำรุงของนางซินนะคะ
น้อง
ทาบำรุงมือบำรุงเท้าด้วยเลย ทาบำรุงเช้าเย็นได้เลยค่ะ
ค่ะ
กลิ่นหอมซึมเข้าผิวไวคุณลุงรอยแตกจางลงสะอาดนะคะ
เท้า
ใครอยากได้รีบกดตามเลยค่ะ